สวัสดีค่ะนักเรียนป หก วันนี้เรายังอยู่ในเรื่องการหาพื้นที่นะคะ เออนักเรียนเวลาการหาพื้นที่เนี่ยสูตรของเราคืออะไร พื้นที่ วงกลม เท่ากับ พาย r ยกกำลังสองถูกไหมคะ ซึ่ง r ตัวนี้คืออะไรเอ่ย คือรัศมี รัศมีเท่านั้น จำไว้นะ รัศมีเท่านั้น วงกลมเนี่ย เออ นักเรียนต้องดูว่าโจทย์เขาให้รัศมีหรือให้เส้นผ่านศูนย์กลางมา ถ้าให้รัศมีมาหนูคิดได้เลย แต่ถ้าให้เส้นผ่านศูนย์กลาง เอามาใส่เลยได้ไหม ไม่ได้ หนูต้องหารัศมีก่อน เส้นผ่านศูนย์กลางคืออะไรเนี่ย คือเส้นตรงหนึ่งเส้นที่มันลากฝั่งหนึ่งไปฝั่งหนึ่ง อันนี้เราเรียกว่าเส้นผ่านศูนย์กลาง แต่ถ้ารัศมี มันคือครึ่งหนึ่งของเส้นผ่านศูนย์กลางใช่ไหมคะ เนี่ย เส้นสีฟ้าตรงนี้จะเป็นรัศมี เพราะฉะนั้นถ้าให้เส้นผ่านศูนย์กลางหนูมา หนูต้องเอาไปแบ่งครึ่งหรือหารสองก่อน นะคะ อ่ะดูข้อที่หนึ่ง ข้อที่หนึ่ง วงกลมมีเส้นผ่านศูนย์กลาง สามสิบ เมตร มีพื้นที่เท่าไหร่เมื่อพายเท่ากับ สามจุดหนึ่งสี่ ข้อนี้ให้อะไรเรามา ให้เส้นผ่านศูนย์กลาง นักเรียนแทนเป็น สามจุดหนึ่งสี่ คูณ สามสิบ คูณ สามสิบ ได้ไหม ไม่ได้ เพราะเขาให้อะไรมา เส้นผ่านศูนย์กลาง แต่สูตรของเราคือพาย r กำลังสองมันเป็นรัศมี เพราะฉะนั้นถ้าให้เส้นผ่านศูนย์กลางมานักเรียนต้องเอาไปหารัศมีก่อน คือเอา สามสิบ มาหารสองถูกไหม เนี่ยเอา สามสิบ ตัวเนี้ยมาหารสอง เพราะมันเป็นเส้นผ่านศูนย์กลาง อ่ะ สามสิบ หารสองได้เท่าไหร่ตั้งหารค่ะ สองคูณหนึ่งได้ สอง ลบกันเหลือ หนึ่ง ดึง ศูนย์ ลงมา สองคูณห้าได้ สิบ ลบกัน อ่ะ ได้ ศูนย์ ได้ ศูนย์ เพราะฉะนั้นรัศมีของเราจะเป็น สิบห้า ก็ใส่เลยค่ะ สิบห้า คูณ สิบห้า แบบนี้ นะคะ อ่ะ คราวนี้คิดเลข สามจุดหนึ่งสี่ คูณ สิบห้า คูณ สิบห้า ครูเอา สิบห้า สองตัวนี้มาคูณกันก่อน สิบห้า คูณ สิบห้า ห้า ห้า ยี่สิบห้า ใส่ ห้า ทด สอง ห้า หนึ่ง ห้า บวก สอง เป็น เจ็ด หนึ่ง คูณ ห้า ได้ ห้า หนึ่ง คูณ หนึ่ง ได้ หนึ่ง ตรงนี้อย่าลืมใส่ศูนย์นะ บวกกัน ห้า บวก ศูนย์ ได้ ห้า เจ็ด บวก ห้า ได้ สิบสอง ใส่ สอง ทด หนึ่ง ได้ สองร้อยยี่สิบห้า อ่ะ สิบห้า คูณ สิบห้า ได้ สองร้อยยี่สิบห้า จากนั้นเอา สองร้อยยี่สิบห้า ของเรา ไปคูณกับ สามจุดหนึ่งสี่ แต่เราไม่เอาจุดมาถูกไหมคะ อ่ะ คูณเลข สี่คูณห้าได้ยี่สิบ ใส่ศูนย์ทดสอง สี่คูณสองได้แปด บวกอีกสองเป็นสิบ ใส่ศูนย์ทดหนึ่ง สี่คูณสองได้แปด บวกอีกหนึ่งเป็นเก้า ต่อมาใส่ศูนย์ก่อนหนึ่งตัว เอาหนึ่งไปคูณค่ะ หนึ่งคูณห้าได้ห้า หนึ่งคูณสองได้สอง หนึ่งคูณสองได้สอง ต่อมาเอาศูนย์ไปใส่อีกสองตัว แล้วคูณกัน สามคูณห้าได้สิบห้า ใส่ห้าทดหนึ่ง สามคูณสองได้หก บวกอีกหนึ่งได้เจ็ด สามคูณสองได้หก บวกกัน ได้ศูนย์ ได้ห้า เก้าบวกสองได้สิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกห้าได้สิบหก ใส่หกทดหนึ่ง หนึ่งบวกสองได้สาม สามบวกเจ็ดได้สิบ ใส่ศูนย์ทดหนึ่ง หนึ่งบวกหกได้เจ็ด ได้เป็นเจ็ดศูนย์หกห้าศูนย์ มีทศนิยมสองตำแหน่งนับหนึ่ง สอง แล้วใส่จุด ข้อนี้ก็ตอบเลย เจ็ดร้อยหกจุดห้าศูนย์ ตารางเมตร ตารางเมตร แล้วหนูก็ต่ออบตไปค่ะ แบบนี้ นักเรียนต้องดูว่าเขาให้เส้นผ่านศูนย์กลางหรือให้รัศมีนะคะอ่ะมาดูข้อสอง วงกลมมีรัศมีเจ็ดสิบเมตร ข้อนี้ให้รัศมีมาเลย นักเรียนต้องเอาไปหารสองไหม ไม่ต้อง เพราะเขาให้รัศมีมานะคะ อาจจะมีพื้นที่เท่าไหร่เมื่อพายเท่ากับ ยี่สิบสองส่วนเจ็ด หนูก็ใส่ไปพื้นที่วงกลม เท่ากับพาย r ยกกำลังสอง พายเป็น ยี่สิบสองส่วนเจ็ด คูณกับ r รัศมี r คือรัศมีถูกไหมคะ ข้อนี้ให้รัศมีมาแล้วก็คูณเลย เจ็ดสิบ คูณ เจ็ดสิบ ตัดทอน เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ดสิบ ได้เจ็ดสิบ ด้านบนเหลือเป็น ยี่สิบสอง คูณ สิบ คูณ เจ็ดสิบ ด้านล่างเหลือส่วนเป็น หนึ่ง อ่ะ ยี่สิบสอง คูณ สิบ ได้ สองร้อยยี่สิบ สองร้อยยี่สิบ คูณอีก เจ็ดสิบ ได้ศูนย์ ได้ศูนย์ เจ็ด สอง สิบสี่ ใส่สี่ทด หนึ่ง เจ็ด สอง สิบสี่ บวกอีกหนึ่งเป็น สิบห้า ได้แบบนี้ ส่วน หนึ่ง ก็จะได้เป็น หนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อย ตารางเมตร แล้วนักเรียนก็ต่ออบตเวลานักเรียนทำดูให้ดีๆว่าเขาให้รัศมีหรือเส้นผ่านศูนย์กลางมา ถ้าให้เส้นผ่านศูนย์กลางต้องเอาไปหารสองก่อนเพื่อหารัศมี ถ้าให้รัศมีมาเอามาคิดได้เลย เพราะสูตรของเราเป็นรัศมีอยู่แล้วนะคะ ตัว R คือแทนรัศมีนะคะ ขอบคุณค่ะ